พระนางมหาปชาบดีโคตมี เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ณ นิโครธาราม กรุงกบิลพัสดุ์ ในสักกชนบท และกราบทูลประทานวโรกาสให้สตรีได้ออกบวชเป็นบรรพชิตในศาสนาของผู้มีพระภาค พระนางได้ทูลขอถึงสามครั้ง พระพุทธองค์ก็ตรัสห้ามไว้ทั้งสามครั้งว่า อย่าชอบใจการที่สตรีออกบวชเป็นบรรพชิตเลย พระนางทรงน้อยพระทัยเสียพระทัยแล้วเสด็จกลับไป ต่อมาพระผู้มีพระภาคได้เสด็จหลีกจาริกไปทางพระนครเวสาลี ประทับอยู่ที่กูฏาคารศาลา ป่ามหาวัน พระนางมหาปชาบดีโคตมี ให้ปลงพระเกศาทรงพระภูษาย้อมฝาด พร้อมด้วยนางสากิยานีมาด้วยกัน เสด็จไปยังกูฏาคารศาลา ป่ามหาวันเช่นกัน ท่านพระอานนท์เห็นพระนางมีพระบาททั้งสองพอง ประทับยืนกันแสงอยู่ที่ซุ้มพระทวารภายนอก จึงสอบถาม แล้วทราบว่าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงอนุญาตให้สตรีออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ท่านพระอานนท์ขอให้พระนางรออยู่สักครู่ แล้วได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเพื่อทูลขออนุญาต ท่านพระอานนท์ได้กราบทูลขอถึงสามครั้ง พระผู้มีพระภาคก็ทรงตรัสห้ามทั้งสามครั้งว่า อย่าชอบใจการที่สตรีออกเป็นบวชเป็นบรรพชิตเลย ท่านพระอานนท์จึงทูลถามว่าเมื่อสตรีบวชเป็นบรรพชิต ควรจะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกิทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหันตผลหรือไม่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าควร ท่านพระอานนท์จึงกราบทูลว่าถ้าสตรีเมื่อบวชเป็นบรรพชิต ควรทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกิทาคามิผล อนาคามิผล หรืออรหัตตผล พระนางมหาปชาบดีโคตมี ซึ่งเป็นพระมาตุจฉาของพระผู้มีพระภาค ทรงมีอุปการะมาก ขอสตรีได้บวชเป็นบรรพชิตในพระธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสว่า ถ้านางมหาปชาบดีโคตมียอมรับครุธรรมแปดประการ ไม่ละเมิดตลอดชีวิต ข้อนั้นจะเป็นอุปสัมปทาของพระนาง ครุธรรมแปดประการ หนึ่ง ภิกษุณีอุปสมบทแล้วหนึ่งร้อยปี ต้องกราบไหว้ ลุกรับ ทำอัญชลีธรรม สามีจิกรรม แก่ภิกษุที่อุปสมบทในวันนั้น สอง ภิกษุณีไม่พึงอยู่จำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุ สาม ภิกษุณีต้องหวังธรรมสองประการ คือ ถามวันอุโบสถหนึ่ง เข้าไปฟังคำสั่งสอนหนึ่ง จากภิกษุสงฆ์ทุกกึ่งเดือน สี่ ภิกษุณีอยู่จำพรรษาแล้ว ต้องปวารณาในสงฆ์สองฝ่าย โดยสถานทั้งสาม คือ โดยได้เห็น โดยได้ยิน หรือโดยรังเกียจ ห้า ภิกษุณีต้องทำที่หนักแล้ว ต้องประพฤติปักขมานัตในสงฆ์สองฝ่าย หก ภิกษุณีต้องแสวงหาอุปสัมปทาในสงฆ์สองฝ่าย เพื่อสิกขมานาผู้มีสิกขาอันศึกษาแล้วในธรรมหกประการครบสองปีแล้ว เจ็ด ภิกษุณีไม่พึงด่าบริภาภิกษุโดยปริยายอย่างใดอย่างหนึ่ง แปด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่ให้ภิกษุณีทั้งหลายสอนภิกษุ ให้ภิกษุทั้งหลายสอนภิกษุณี ท่านพระอานนท์กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าพระนางมหาปชาบดีโคตมีได้ยอมรับครุธรรมแปดประการและอุปสมบทแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่าถ้าสตรีไม่ได้บวชเป็นบรรพชิต พรหมจักรตักตั้งอยู่ได้นาน สัทธรรมจะพึงอยู่ได้ตลอดพันปี เพราะสตรีได้บวชเป็นบรรพชิตในพระธรรมวินัยที่ทรงประกาศแล้ว พรหมจักรจักไม่ตั้งอยู่ได้นาน สัทธรรมจักตั้งอยู่ได้เพียงห้าร้อยปีเท่านั้น แล้วทรงกล่าวต่อไปว่าสตรีได้บวชเป็นบรรพชิตในพระธรรมวินัยใด ธรรมวินัยนั้นเป็นพรหมจักรไม่ได้ ไม่ตั้งอยู่ได้นาน เปรียบเหมือนตระกูลเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่มีหญิงมากมีชายน้อย ตระกูลเหล่านั้นถูกพวกโจรกำจัดได้ง่าย และเปรียบเสมือนหนอนหยอกที่ลงในนาข้าวสาลีที่สมบูรณ์แบบ นาข้าวสาลีนั้นไม่ได้ตั้งอยู่นาน พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติครุธรรมแปดประการแก่ภิกษุณี เพื่อไม่ให้ภิกษุณีละเมิดตลอดชีวิต เปรียบเสมือนบุรุษกั้นทำนบสระใหญ่ไว้ เพื่อไม่ให้น้ำไหลไป ฉะนั้น เมื่อพระมหาปชาบดีโคตมีทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าพึงปฏิบัติในนางสากิยานีที่มาด้วยอย่างไร พระผู้มีพระภาคจึงทรงอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายอุปสมบทภิกษุณี พระมหาปชาบดีโคตมีได้เข้าไปหาท่านพระอานนท์เพื่อกราบทูลขอพรกับพระผู้มีพระภาคให้ทรงอนุญาตการกราบไหว้ การลุกรับ การทำอัญชลีกรรม สามีจิกรรม แก่ภิกษุและภิกษุณีตามลำดับ ผู้แก่พระผู้มีพระภาคไม่ทรงอนุญาต และทรงทำธรรมมีกถาว่า ภิกษุไม่พึงทำการกราบไหว้ การลุกรับ อัญชลีกรรม สามีจิกรรม แก่มาตุคาม รูปใดทำ ต้องอาบัติทุกกฎ พระมหาปชาบดีเถรีบรรลุพระอรหันต์ พระนางมหาปชาบดีโคตมีได้เสด็จไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ณ กูตาคารศาลา ป่ามหาวัน เพื่อทูลขอให้พระองค์ทรงแสดงธรรมโดยย่อ เมื่อได้ฟังแล้วจะพึงเป็นผู้หลีกออกจากหมู่อย่างหมู่อยู่ผู้เดียวไม่ประมาท มีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เธอพึงรู้ธรรมเหล่าใดว่า ธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อความกำหนัด ไม่ใช่เพื่อคลายความกำหนัด เป็นไปเพื่อความประกอบ ไม่ใช่เพื่อความพราก เป็นไปเพื่อความสะสม ไม่ใช่เพื่อความไม่สะสม เป็นไปเพื่อความมักมาก ไม่ใช่เพื่อความมักน้อย เป็นไปเพื่อความไม่สันโดษ ไม่ใช่เพื่อความสันโดษ เป็นไปเพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่ ไม่ใช่เพื่อความสงัด เป็นไปเพื่อความเกียจคร้าน ไม่ใช่เพื่อปรารภความเพียร เป็นไปเพื่อความเลี้ยงยาก ไม่ใช่เพื่อความเลี้ยงง่าย พึงทรงจำธรรมเหล่านี้ไว้โดยส่วนเดียวว่านั่นไม่ใช่ธรรม นั่นไม่ใช่วินัย นั่นไม่ใช่สัตถุศาสน์ อนึ่ง เธอพึงรู้ธรรมเหล่าใดว่า ธรรมเหล่านี้เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด ไม่ใช่มีความกำหนัด เป็นไปเพื่อความพราก ไม่ใช่เพื่อความประกอบ เป็นไปเพื่อความไม่สะสม ไม่ใช่เพื่อความสะสม เป็นไปเพื่อความมักน้อย ไม่ใช่เพื่อความมักมาก เป็นไปเพื่อความสันโดษ ไม่ใช่เพื่อความไม่สันโดษ เป็นไปเพื่อความสงัด ไม่ใช่เพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่ เป็นไปเพื่อความปรารภความเพียร ไม่ใช่เพื่อความเกียจคร้าน เป็นไปเพื่อความเลี้ยงง่าย ไม่ใช่เพื่อความเลี้ยงยาก พึงทรงจำธรรมเหล่านี้ไว้โดยส่วนเดียวว่านั่นเป็นธรรม นั่นเป็นวินัย นั่นเป็นสัตถุศาสน์ ด้วยพระโอวาทนี้ พระนางได้บรรลุพระอรหันต์